สำบายดีพี่น้องสาวเดียวเพิ่นบ่มีผู้บ่าวเด้อเอาเป็ดมาให้เพิ่นผู้บ่าวเพิ่นได้เป็ดได้พี่น้องเอ้ยเดียวเอ้ยเฮ็ดหยังลูกเดียวมีผัวแล้วบ่บ่ค่อยมีสามีซื่อๆบ่ล่ะเดียวจ๋าว้ายเดียวมีสามี
เดี๋ยวมีสามี
<laughs> อีเดียวเป็นตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อไข่ให้สาวเตกินอีกแล้วไข่บ่มีเชื้อพี่น้องเอ้ยไก่เป็ดกับพิการเนาะบ่มีเชื้ออีกบ่มีตัวผู้ไข่กันกินบ่ได้บ่เฮาบ่มีบ่อนเลี้ยงเนาะสงสารเขานี่ดูดิเดี๋ยวจ๋าเขารู้นะคะพี่น้องถ้าเฮาบ่เอิ้นเขาก็บ่ตอบ
เดี๋ยวครับทำอะไรนะเดี๋ยวทำอะไรวะเดี๋ยวมานี่เร็วมานี่มานี่สิมานี่เร็วเร็วมานี่เร็วเร็วมานี่เร็วเร็ว
ฟังฟัง
มานี่เร็วมานี่เร็ว
เอียงหูฟังอยู่
มานี่เร็วมานี่
เอียงหูฟังอยู่บ่เว้า
มานี่
บ่หั่นล่ะ
มานี่เร็วมานี่มาฮะดื้อเหรอฮะมานี่เร็วมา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 เร็วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวมานี่
เว้นเป็ดก็ได้ยืดขาอีกขึ้นหน้านะไปน้ำเดียวอ้อยต้อยพี่น้องเอ้ยทั้งเป็ดทั้งห่านเป็นหมู่เดียวเป็ดเพิ่นพี่สาวซื้อให้แต่เตไม่ได้กินซ้ำตัวนะเอามาให้เป็นหมู่สาวเดียวสาวเดียวบ่มีหมู่ใช่ไหมเดียวบ่มีหมู่ก็เลยได้เป็ดเป็นหมู่ใช่ไหมเดียว
ครับ
ชอบใจไหมเดียวชอบชอบมีเพื่อนแล้วชอบไหมเดียว
มีเพื่อนชอบเปล่าฮะมีเพื่อนชอบเปล่า
ชอบใช่ไหม ชอบ
ครับ
เอาเพื่อนอีกไหมเดี๋ยวเอ้ยอิ่มย่างเก่าฮะเออกินมื้อละเทื่อพี่น้องเอ้ยให้กินตอนเช้ากลางเว้นหากินธรรมชาติเลยเดียวเด้อเดียวจ๋า
เดี๋ยวมานี่เร็วฮะมานี่
บ่นะบ
มานี่
่
มานี่มานี่มานี่
มันนะจุจุมันนะ
เดี๋ยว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 
บ่ สาวเดี่ยวคนสวย มีผู้บ่าวแล้วเนาะ ชอบบอ ฟัง เดี่ยวจ๋า เดี่ยวจ๋า มาพี่ เดินมาหาแม่แล้ว มาเร็วเร็วเร็ว
วันที่หนึ่ง
เอาหัวเข้าเดินพี่น้องไอ้ตาอีตน
มานี่เร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เจ็บไปเลยแข้งขานะพิการ
ข้ออันนี้มันเดิน
เอาข้อเดิน
ข้อ เท้า
มาสามสี่ตัวและเหยาะไปเหยาะมากัดตอนยังน้อยขาเลยพิการเลย
มันเดิน
ตั้งแต่ซ้ำกับปั้นพี่น้องเอ้ยขาพิการเลยเดียวค่อย
ดิ้นเหรอ
ฟังขนาดทั้งเป็ดทั้งห่านพอ ฟังเจ้าสิเว้าอย่างนำ
เป็ด
เอิ้นเดียว
เป็ด เป็ด ไอเดีย ฮาน ฮาน ฮาน
บ่ปากกูไปใส่ชื่อห่านกูชื่อเดียว
ฮาน
เอิ้น
เดียว
น่ะ
<laughs> ฮาน
บ่ปากเอิ้นห่านก็ไปเม่นห่าน
เดียว
น่ะ
เดี๋ยวครับ ไอเดียว
เอิ้นห่าน
ทำทำอะไรอยู่
เอิ้นห่านนู่น
ฮาน ฮาน
ห่านบ่ปาก
ไอเดียว
น่ะ
ฮาน ฮาน ไอเดียว
<laughs> เอิ้นห่านบ่ปากเอ้ยเอิ้นดีเดียวปากเดียวเนาะ
ฮาน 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 อีเดียว
อีโบมึงเอิ้นเผยว่าแม่ไอ้ดาไอเดียวโบโถเอิ้นเผยว่าแม่ กันชื่อเดียวแล้วก็ไม่เป็นชื่อห่านว่าแม่
ฮาน ฮานเอ้ย ฮานเอ้ย ฮานเอ้ย
บ่
ฮาน ฮาน ไอเดียว
เดี๋ยวคนสวยบ๊ายบายกล้องกันเดียวบ๊ายบายกล้องกันแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายอะบาย
เป็นกำลังใจให้สาวเดียวเด้อจ้า ให้เอ้ยโบจับแน่ บ่นะบ่นะหอยจับดอกนะ ไปแล้วบ่เดียวหอยโบจับอ่ะ